สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้พี่ชาติจะ มาสาธิตวิธีการทำ สวิงตักปลาด้วยตัวเองแบบง่ายๆไม่ต้องเสียเงินนะครับ อุปกรณ์ที่พี่ชาติใช้นะครับ ก็จะมี นี่ครับ เป็นเศษ ตะข่ายครับ ตะข่ายทั่วไปที่เราใช้ล้อมรั้วนะครับ อันนี้เป็นตะข่ายที่เหลือไม่ได้ใช้นะครับ ต่อไปก็คือ สายยางครับ สายยางที่เราใช้ต่อน้ำไป ทำการเกษตรที่มันเหลือนะครับเศษเหลือใช้นะครับ ต่อไปนี้ฮะก็คือ ลวดครับ อันนี้ อาจจะเล็กไปถ้ามีลวดใหญ่ๆก็ดีฮะเอาไว้สอดข้างใน ของ ตัว สายยางนะครับ เอาไว้สอดเข้าไปข้างใน เพื่อไม่ให้สายยางมันงอ จะได้กลมสวยนะครับแบบนี้นะ วิธีการก็คือเราก็เอาสายยางมาแล้วก็งอให้เป็นวงกลมเหมือนลักษณะตัวนี้ครับวงกลม แล้วแต่ความ สะดวกของท่านว่าจะเอากลมใหญ่กลมเล็กขนาดไหนนะครับของพี่ชาติมันใช้กับบ่อปลาพลาสติก ก็ได้ขนาดนี้ก็สามารถช้อนปลาได้แป๊บเดียวนะครับไม่ต้อง ทำให้ปลาตกใจมากนะครับ คือถ้าตาข่ายเล็กกว่านี้นี่ปลามันก็จะ ไม่เข้านะครับปลามันจะกระโดดออกแต่ถ้าตาข่ายขนาดเนี้ย ปลามันจะติดอยู่นะครับ เคยใช้ตาข่ายสีฟ้าใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าปลามันกลัวนะฮะ หลังจากท่านวงกลมให้ผ้า สายยางให้เป็นวงกลมแบบนี้ให้ท่านใช้ ลวดแข็งๆนะครับสอดเข้าไปข้างใน สอดเข้าไปข้างในให้เป็นวงกลมแบบนี้เพื่อที่จะ ได้ไม่หักงอนะครับและหลังจากนั้นถ้าท่านมีตัวข้อต่อแบบนี้นะครับข้อต่อประปาแบบนี้ท่านก็ ต่อเข้าไป นะครับก็เป็นวงกลมเรียบร้อยหลังจากนั้นท่านก็ใช้ไปตัดเอาตาข่ายนะครับตาข่ายปลา แต่ตาข่ายทั่วไปนะฮะที่เหลือใช้ เอามาตัดให้มันพอดีกับวงกลมนี้ นะครับ แล้วก็ให้มันหย่อนตรงกลางนิดนึงนะครับเนี่ยฮะมันจะหย่อนนิดนึง เพราะปลามันจะได้ติดตรงนี้ครับ มันจะหย่อนนิดนึงนะครับ และหลังจากนั้นท่านก็หาเชือกนะครับเชือกที่มันทนน้ำนะครับมันจะเป็นไนล่อนนะ เชือกไนล่อน มามัดขอบนะครับมัดขอบมัน มัดง่ายๆนะครับ มัดไปจนสุดเลย นะครับ ก็จะเรียบร้อยเลยให้มันหย่อนตรงกลางนิดนึงตรงนี้นะครับ ท่านก็สามารถใช้ไปตักปลาตักอะไร ในบ่อที่บ้านหรือว่าบ่อที่ท่านจะไปหาปลาที่ไหนก็ได้นะครับ ถ้าใช้หย่อนมากก็ได้นะครับสำหรับคนที่ตกปลานะฮะ สำหรับพี่ชาตินั้นแค่นี้ก็พอแล้วนะครับก็คือใช้เอาไว้ตักปลา ที่เราเลี้ยงเองในบ่อพลาสติกนะครับปลามีเยอะนะครับ ก็คือเกือบจะเต็มบ่อแล้วเราลงไปแล้วก็ช้อนขึ้นมานะครับแป๊บเดียว ถ้าอยากกินปลาก็ตักออกมาแป๊บเดียวนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับลองไปทำกันดูนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ